สวัสดีครับผมชื่อครูเสกนะครับ ถ้าชื่อจริงๆก็คือเสกทองสุวรรณนะครับผมเป็นครูสอนเปียโน เป็นนักเปียโนนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินในเครือของ Yamaha Artist ของประเทศไทยครับ ก่อนหน้านี้ปัญหาสุขภาพผมไม่ได้มีอะไรนะครับผมเผอิญว่า เป็นครูอยู่แล้วก็ลูกศิษย์ดันเป็นคุณหมอ <laughs> นะครับผมพอมีโอกาสได้รู้จักกับคุณหมอเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีโอกาสตรวจสุขภาพมานานละก็เลยขออนุญาตไปตรวจกับที่โรงพยาบาลของคุณหมอกับคุณหมอวันนั่นเองครับ หลังได้รับการตรวจสุขภาพไปแล้วนะครับคุณหมอค่อนข้างเป็นบุคคลที่ค่อนข้างสตริกนะฮะเนาะเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการกินยาหรือการทายาหรือการใช้ ผลิตภัณฑ์ยาต่างๆคุณหมอจะค่อนข้างสตริกนิดนึงแล้วก็ ค่อนข้างตามนิดนึงนะครับว่าทานหรือยังแล้วก็ผลเป็นอย่างไรบ้างก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมีความเอาใจใส่กับคนไข้นะฮะเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่าบุคลากรคุณหมอท่านอื่นๆของโรงพยาบาลนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องของการเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเร็วและรวดเร็วนะฮะไวมากนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างประสานกันดีนะครับผมเรื่องของสถานที่ก็ค่อนข้างโอเคครับเพียงแค่จากบ้านผมไปนู่นค่อนข้างไกลเฉยๆนะครับนอกนั้นการจอดรถอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคหมด คำแนะนำต่างๆของคุณหมอนะครับก็ นำมาใช้นะฮะเพื่อที่ให้คนไข้อย่างผมเนี่ยปฏิบัติแล้วก็ให้มัน ทำได้ดีขึ้นเนาะคือสุดท้ายแล้วคือ เราจะหายดีหรือเราจะมีโรคหรือไม่มีก็ตามเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับวินัยของตัวเราเองนะฮะคุณหมอก็จะเป็นเพียงแค่ผู้ให้คำแนะนำมาแต่ก็ดีอย่างนะครับคุณหมอเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าฮะใช้ศัพท์ทางแพทย์เยอะจนเกินไปบางทีคือเราก็งง <laughs> นะครับผมก็ คุณหมอก็พยายามอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็บางทีก็อาจจะมีแบบบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรฮะกลัวหมอหรือกลัวอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าอย่าไปกลัวนะครับเพราะว่าคุณหมอก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากที่สุดแล้วก็จะรู้แล้วว่า อะไรควรอะไรไม่ควรเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าทำตามคำแนะนำคุณหมอให้ได้มากที่สุดอย่ามีความกังวลอะไรครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากนั้นทุกอย่างโอเคหมดครับเร็วไวแล้วก็เข้าใจแล้วก็แนะนำว่าให้น้อมรับไปปฏิบัติทำตามคุณหมอครับผม